เดี๋ยว วันนี้จะมาทำ หมอน หมอนเข็มกันนะคะ อุปกรณ์ก็หาได้เท่าที่เรามีเอาผ้ามาแล้วก็ตัดให้มันกลมๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีผ้า อันนี้แล้วก็จะใช้สองชั้น ตัดเหมือนกันนะคะให้กลมกลม ดึงออกให้เท่ากัน อันนี้จริงแล้วชั้นเดียวก็ได้ทีนี้ ผ้ามันบางก็ใช้สอง แล้วก็เย็บให้กลมๆเลยนะคะ เหลือช่องไว้นิดนึง แล้วก็ เอาผมใส่เข้าไปเพราะผมเรานี่มันจะมัน ผมจะมันแล้วมันก็จะ ทำหน้าที่เหมือนกับรับปลายเข็มด้วย ใส่เข้าไป อุปกรณ์ก็มีอันนี้อีกอันหนึ่งฝาฝากระปุกอะไรก็ได้ พอทำเป็นลูกกลมๆที่แบบเราทำเป็นกลมๆเสร็จแล้วก็ เอากาวมาติด กาวมาติดใส่ ฝาแบบนี้ กาวมาติดแล้วก็มันจะได้ตั้งได้ นี่ ตั้ง อย่างนี้ค่ะ ใส่เข็มเรา ง่ายแล้วแบบมันรับไปด้วย แล้วก็มีมันด้วยผมของเรา ผมที่ยัดใส่นี่ก็ไม่ใช่ว่าผมไปเอาผมใครมานะคะไม่ใช่ผมลูกค้า เป็นผมของตัวเองที่ตัดเก็บเอาไว้ <laughs> ไม่รู้เก็บเอาไว้ทำไมแต่ก็เก็บเอาไว้ ก็เลยคิดเออเอามาทำนี่ดีกว่าเพราะตอนเด็กๆจำได้ แม่จะมีหมอนเข็มห้อยอยู่ข้างฝาบ้านแล้วก็ เวลา แม่จะเอาเข็มไว้ก็จะไปเสียบไว้ตรงนั้น เอาออกไปใช้ใช้เสร็จ เราก็ต้องไปเก็บไว้ตรงนั้นก็ยังถามแม่อยู่เขาบอกว่าแม่บอกว่า ผมนะ่ะมันมีมันและแบบมันทำให้เข็มเนี่ย ลื่น ไม่ไม่มีสนิมเกาะ อะไรพวกนี้ด้วย ก็เลยนึกขึ้นมาได้เออเอามาทำอย่างนี้ดีกว่า ทีนี้ก็มาติดนี่เลยกาวมันก็จะได้ตั้งได้ อย่างนี้ค่ะ